เซียนพระโคราชแห่เช่าบูชาเหรียญหลวงปู่แสงจนเกลี้ยง เหรียญที่หวานให้นักข่าวราคาพุ่งหลายเท่า พระนักวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาถึง เก้าสิบแปด ปี ที่บริเวณโรงแรมเมืองทองข้างลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นแหล่งตั้งแผงพระเครื่องวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์สายภาคอีสานกว่า สามสิบ แผงพบว่าได้มีบรรดาเซียนพระและนักสะสมพระเครื่องพากันมาถามหาเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงกันอย่างคึกคัก จนวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงหมดเกลี้ยงทุกแผง โดยการสอบถามนายวัชระสุนทรชัยอายุ ยี่สิบแปด ปีเซียนพระสายพระเกจิอาจารย์ภาคอีสานเปิดเผยว่า ภายหลังจากที่มีข่าวหลวงปู่แสงออกมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้นักสะสมวัตถุมงคลพากันไปสืบหาประวัติของหลวงปู่แสง ซึ่งชาวอีสานจะเคารพศรัทธาพระสายหลวงปู่มั่นมากอยู่แล้ว ดังนั้นจึงพากันแห่มาเช่าบูชาเหรียญหลวงปู่แสงกันอย่างคึกคัก จนตอนนี้หมดเกลี้ยงทุกแผงหาเช่าไม่ได้แล้วที่นี่ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นปี หกสิบห้า ที่หลวงปู่โยนให้นักข่าวในคลิปที่กำลังเป็นกระแส ตอนต้นปียังเช่าบูชาอยู่แค่หลักร้อยต้นๆ แต่ตอนนี้ราคาเช่าบูชาพุ่งไปถึงหลักพันแล้ว และหาเช่าไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีคนปล่อย คนที่มีเขาเก็บไว้บูชากันหมด ขนาดวันนี้ตนเองหาเช่ายังไม่ได้เลย ส่วนวัตถุมงคลหลวงปู่แสงรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็คงเป็นเหรียญรุ่นเจริญสุขหันข้าง สร้างเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีหลวงปู่แสง นอกจากนี้ยังมีเหรียญใบโพธิ์ปี สามเก้า และรูปหล่อล่ำซำ ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงนั้น เชื่อว่ามีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและด้านค้าขาย ส่วนใหญ่ท่านจะไม่ได้ทำวัตถุมงคลมาเพื่อขาย แต่ท่านมักจะแจกฟรีให้กับประชาชนที่ไปหาท่านเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์